เราได้ส่งยานอวกาศไปศึกษาสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นบนดาวอังคารมากกว่าบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเราไม่มีหลักฐานว่าสิ่งมีชีวิตมีอยู่จริงบนดาวเคราะห์สีแดงหรือเคยมีมาก่อนแต่นั้นไม่ได้ทำให้บางคนเลิกสงสัยส่วนใหญ่เป็นเพราะภาพพื้นผิวบนดาวอังคารที่ยานสำรวจ Perseverance and Curiosity ของ NASA ถ่ายได้เป็นประจำลองดูภาพเหล่านั้นด้วยตัวเองบนอินเทอร์เน็ตสิไม่ว่าใครก็ดูได้ฟรีๆนะเมื่อเวลาผ่านไปมีรูปทรงแปลกๆปรากฏขึ้นบนดาวอังคารและในรูปภาพเหล่านี้ทำให้บางคนเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตบางชนิดอาศัยอยู่ที่นั่นย้อนกลับไปในปี สองพันแปด ยานสำรวจลำหนึ่งได้ถ่ายภาพก้อนหินที่ดูคล้ายกับผู้หญิงอย่างมากภาพถ่ายอื่นๆดูเหมือนจะแสดงให้เห็นรูปร่างสัตว์เครื่องใช้หรือวัตถุอื่นๆที่คล้ายกับของที่อยู่บนโลกแต่ก็เป็นอีกครั้งที่ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ทฤษฎีนี้หรือไม่มีเลยเนื่องจากหินสามารถมีรูปร่างและขนาดได้หลายอย่างแต่ถ้าลองดูภาพเหล่านี้มันก็น่าสงสัยอยู่นะ ผู้คนจำนวนมากในชุมชนวิทยาศาสตร์มองว่าดาวอังคารเป็นสถานที่ที่ดีกว่าสำหรับการตั้งถิ่นฐานในระยะยาวแม้ว่าดวงจันทร์ของเราจะอยู่ใกล้กว่าก็ตามประการแรกเพราะเชื่อว่ามีน้ำอยู่บนดาวอังคารจริงๆมันติดอยู่ในทะเลสาบน้ำแข็งใต้ดินดินดูเหมือนจะไม่อุดมไปด้วยสารอาหารและอาจมีสารเคมีที่เป็นอันตรายอยู่บ้างยิ่งไปกว่านั้นบนดาวเคราะห์สีแดงแรงโน้มถ่วงของโลกมีเพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นดังนั้นการแบกของหนักๆมาที่นี่จึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับการเปรียบเทียบบนดวงจันทร์ของเราแรงโน้มถ่วงคิดเป็นประมาณ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของแรงดึงดูดของโลกเท่านั้น เรามีคนที่กำลังศึกษาว่าเราจะอาศัยอยู่บนดาวอังคารได้อย่างไรโดยใช้พื้นที่บนโลกเป็นเพราะบางพื้นที่บนโลกใกล้เคียงกับสภาวะที่รุนแรงบนดาวอังคารตัวอย่างเช่นเกาะเดวอนเป็นเกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเรามันตั้งอยู่ในหมู่เกาะอาร์กติกของแคนาดาเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจว่าทำไมการอาศัยอยู่ที่นี่ถึงยากเพราะดินเป็นน้ำแข็งตลอดทั้งปี ทางตะวันออกของเกาะปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาตลอดทั้งปีฤดูร้อนที่นี่มีระยะเวลาน้อยกว่า ห้าสิบ วันเท่านั้นและไม่ได้อบอุ่นขนาดนั้นดังนั้นจึงไม่มีสัตว์ชนิดใดที่สามารถปรับตัวให้เติบโตและเพิ่มจำนวนได้ด้วยเหตุนี้โครงการโฮตันมาร์สจึงเริ่มต้นที่นี่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อมอบโอกาสในการศึกษาที่ไม่เหมือนใครให้กับนักบินอวกาศระบบโลจิสติกและการขนส่งไม่ได้มีตัวเลือกมากนักและการสื่อสารกับผู้คนที่อาศัยอยู่นอกเกาะก็ยากกว่าเช่นกันทั้งหมดเป็นเพราะอุณหภูมิและดินที่แห้งแล้งลองคิดดูว่าถ้าเราสามารถหาทางออกในการอาศัยอยู่ที่นี่ได้เราอาจประยุกต์กับบนดาวอังคารได้เช่นกัน ไม่ว่าจะมีการฝึกแบบไหนบนโลกของเราสภาพบนดาวอังคารในปัจจุบันก็ไม่เอื้ออำนวยต่อเรานั่นเป็นเพราะอากาศหนาวมากโดยเฉลี่ยแล้วอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณลบหกสิบสามองศาเซลเซียสแม้ในช่วงฤดูร้อนก็ไม่เคยร้อนกว่า สามสิบ องศาเซลเซียสเลยและยิ่งไปกว่านั้นชั้นบรรยากาศของดาวอังคารประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ถึง เก้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงไม่มีทางที่เราจะหายใจที่นั่นโดยไม่มีอุปกรณ์พิเศษนอกจากนี้ดาวอังคารยังขาดสนามแม่เหล็กบนพื้นผิวจึงถูกรังสีของดวงอาทิตย์โจมตีและเนื่องจากความแปรปรวนของอุณหภูมิดาวอังคารมักประสบกับพายุฝุ่นที่รุนแรงซึ่งสามารถกระจายไปทั่วดาวเคราะห์ทั้งดวงได้ในทางเทคนิคแล้วพายุเหล่านี้ไม่สามารถทำร้ายเราทางร่างกายได้แต่ฝุ่นอาจอุดตันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และทำให้เครื่องมือที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทำงานไม่เสถียร ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตที่เราเห็นเป็นไปไม่ได้บนดาวอังคาร แต่มันเคยมีอยู่หรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันมานาน เนื่องจากการสำรวจของนาซาระบุว่าบางส่วนของดาวอังคารสามารถอยู่อาศัยได้ ณ จุดหนึ่ง เราไม่รู้ว่านานแค่ไหน หรือย้อนกลับไปไกลแค่ไหน และเพียงเพราะมีบางอย่างสามารถอาศัยอยู่ที่นั่น ก็ไม่ได้หมายความว่ามันมีอยู่จริง ภาพถ่ายล่าสุดอื่นๆจากดาวอังคาร แสดงให้เห็นดวงอาทิตย์ตกที่มีเมฆมาก แล้วนี่หมายความว่ามีฝนตกบนดาวเคราะห์สีแดงด้วยหรือเปล่า ก็ไม่เชิง อย่างแรกบนโลกของเรา เมฆคือไอน้ำ และเมื่อเริ่มฝนตก น้ำจะมาถึงพื้นผิวของเราในรูปแบบของเหลว กระบวนการนี้ไม่เหมือนกับบนดาวอังคาร น่าแปลกที่มีน้ำมากกว่าในเมฆของดาวอังคาร แต่พวกมันทำมาจากน้ำแข็ง ลองคิดว่าพวกมันเป็นหมอกน้ำแข็งบางๆ เมื่อรวมกับชั้นบรรยากาศที่เบาบาง และอุณหภูมิที่หนาวเย็น มันทำให้เมฆไม่ตกลงสู่พื้นผิว ดวงอาทิตย์ตกที่นี่ก็แตกต่างออกไปเช่นกัน ตามที่ผู้เชี่ยวชาญของนาซาระบุว่ามีฝุ่นละเอียดที่ทำให้ท้องฟ้าบนดาวอังคารตรงส่วนที่เป็นสีฟ้าบริเวณใกล้ดวงอาทิตย์มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ดังนั้นพระอาทิตย์ตกที่นี่จึงมีโทนสีฟ้ามากกว่า ดาวอังคารยังเอียงตามแกนของมัน เช่นเดียวกับโลก ซึ่งหมายความว่ามีฤดูกาลด้วย เนื่องจากซีกโลกใต้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เมื่อดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุด ฤดูหนาวที่นี่จึงหนาวกว่ามาก และฤดูร้อนจะร้อนกว่ามากปฏิทินบนดาวอังคารก็ทำงานต่างกันเช่นกัน หนึ่งปีที่นี่เป็นเวลาประมาณ หนึ่งจุดแปดแปด ปีบนโลก หนึ่งวันนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล็กน้อย แม้ว่าเราจะต้องย้ายไปดาวอังคาร เราก็ยังคงต้องสื่อสารกับโลกของเรา มันอาจทำได้ยากสักหน่อย เนื่องจากข้อความที่ส่งกลับบ้าน จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึงจะถึงปลายทาง มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเมื่อพิจารณาจากระยะทางทั้งหมด แต่มันจะทำให้วิดีโอคอลน่าหงุดหงิด แม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยากในการอยู่ที่นั่น แต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ดู นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าถ้าเราตั้งรกรากบนดาวอังคารอย่างสมบูรณ์ รายชื่อสถานที่ต่างๆ จะถูกประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติในไม่ช้า เช่นเดียวกับบริเวณโดยรอบภูเขาไฟโอลิมปัส ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะที่เรารู้จัก โดยมีความยาวกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร หุบเขามารินาริส น่าจะเป็นอีกสถานที่ที่ยอดเยี่ยม เพราะเป็นหุบเขาขนาดใหญ่ที่มีขนาดเท่ากับระยะทางจากลอสแองเจลิสถึงนิวยอร์ก ดาวอังคารยังมีครอบน้ำแข็งขั้วโลกที่เย็นจัด ซึ่งบางครั้งอาจมีหิมะตกเป็นน้ำแข็งแห้ง ดาวเสาร์และยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีลักษณะเฉพาะในระบบสุริยะของเรา เนื่องจากวงแหวนของพวกมัน แม้ตอนนี้ดาวอังคารอาจจะยังไม่มีวงแหวน แต่มันอาจจะมีเป็นของตัวเองในอนาคต อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกินไป เพราะคาดว่าอาจใช้เวลาหลายสิบล้านปีดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวอังคาร ชื่อโฟบอส จะถูกแยกออกจากกัน เมื่อถึงจุดหนึ่ง เศษที่เกิดจากมันจะตกลงในวงแหวนหินรอบดาวอังคาร คล้ายกับดาวเสาร์และดาวยูเรนัส เมื่อพูดถึงดวงจันทร์ ดาวอังคารมีดวงจันทร์สองดวงที่เรารู้จัก นอกจากโฟบอสแล้ว ยังมีวัตถุอีกชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าดีมอส ทั้งคู่ถูกค้นพบโดยนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อฮาซาฟฮอลในปี หนึ่งพันแป ปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์เกือบล้มเลิกการตามหาดวงจันทร์ของดาวอังคาร แต่โชคดีที่เขาได้รับการกระตุ้นให้ดำเนินโครงการต่อไป คืนต่อมาเขาบังเอิญเจอดีมอส หกวันหลังจากการค้นพบครั้งแรก ฮอก็ได้พบโฟบอส วัตถุในอวกาศทั้งสองนี้ แท้จริงแล้วอาจเป็นดาวเคราะห์น้อยบางดวง ที่ถูกแรงโน้มถ่วงของดาวอังคารจับไว้ อีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าพวกมันก่อตัวขึ้นในวงโคจรรอบดาวอังคาร ในช่วงเวลาเดียวกับที่ดาวเคราะห์ถือกำเนิดขึ้น ข้อเท็จจริงที่ว่าดาวอังคารมีแรงโน้มถ่วงที่อ่อนมาก อาจเป็นสาเหตุของเหตุการณ์ที่น่าสนใจนี้ ดาวอังคารถูกชนโดยดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่เมื่อหลายปีก่อน เช่นเดียวกับโลกของเรา แน่นอนเศษซากเหล่านั้นจำนวนมากกลับคืนสู่พื้นผิว แต่บางส่วนก็ถูกขับออกไปในอวกาศ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวอังคารไม่แรงพอที่จะดึงพวกมันกลับมา การเดินทางของพวกมันค่อนข้างไกล บางชิ้นถึงกับลงเอยบนโลก ชิ้นส่วนของดาวอังคารเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจลักษณะเฉพาะของดาวเคราะห์ เรายังคงส่งหุ่นยนต์ไปยังดาวเคราะห์สีแดงอย่างต่อเนื่องในช่วง สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมา แต่ก็ยังค่อนข้างยากที่จะวาดฝันว่าผู้คนจะลงจอดบนดาวอังคารในไม่ช้า แม้เทคโนโลยีจรวดในปัจจุบันจะก้าวไกล แต่การเดินทางก็ใช้เวลาถึง หก เดือน และนั่นเป็นการมองสถานการณ์ในแง่ดี ที่ทุกอย่างบนจรวดเป็นไปได้ด้วยดีนะ หลังจากลงจอด มนุษย์จะได้รับรังสีจากอวกาศในสภาวะไร้น้ำหนัก ทั้งสองอย่างนี้มีผลกระทบร้ายแรงต่อร่างกายมนุษย์ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร นั่นเป็นเหตุผลที่มีการวิจัยอย่างต่อเนื่องในสถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งเกี่ยวข้องกับผลกระทบระยะยาวของสภาวะไร้น้ำหนัก